ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตู้ inverter นะที่ ประกอบขึ้นมาเองนะครับผมเพื่อที่ใช้งานบ้านตัวเองนะ เป็นชุดนี้ก็ ซื้ออุปกรณ์ มาประกอบเองหมดทุกอย่างนะ ก็ อันนี้เป็นด้านนอกนะผมก็ที่จะทำไว้ก็คือเป็น ช่องตรงนี้เป็น AC in นะ สำหรับ ตัวนี้ผมทำเป็นแบบผสมไฟนะ เพื่อที่จะ แผงแดดอ่อนแดดไม่มีฝนตกก็จะได้ ตัวนี้เป็นไฟบ้านเข้ามาผสม ให้เพื่อที่จะให้ inverter มันทำงานได้นะครับผมก็ส่วนนี้ก็เป็น มิเตอร์ของส่วนของ ไฟ DC นะที่ไฟมาจากแผงที่ผม <coughs> เล็งไว้ก็คือจะเป็นแผงมือสองนะแผงมือสองเพื่อ พูดง่ายๆคือประหยัดงบ <laughs> ประหยัดงบในการ ใช้งานเรา ส่วนตัวนี้ก็เป็นช่อง เป็นมิเตอร์จอแสดงผล ในส่วนของที่ ไฟออกจาก inverter ไปใช้งานแล้วนะ ก็จะติดไว้ตรงนี้ อันนี้พัดลม ผมจะติดทั้งหมด4ตัวนะครับผมตัวใหญ่ตัวนี้ตัว4นิ้ว ตัว4นิ้วเป็นสำหรับดูดออก แล้วก็ใต้นี้ก็เป็นพัดลม3นิ้ว อีก3ตัว ข้างครับผม ประมาณนี้ครับผมด้านข้าง อันนี้ พัดลม3นิ้ว3ตัวตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมสำหรับดูดลมเข้านะ ดูดลมเข้า2ตัวนี้ก็จะอยู่ตรง ซิงค์ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ของ ตัวไฮโวลต์นะ inverter ไฮโวลต์ตัวนี้ ก็เป็นซิงค์ของ ไดโอด bridge นะครับผมที่ใช้ผสมไฟ ผม ก็แล้วก็ ตัว timer รีเลย์ สำหรับ ตัดต่ออุณหภูมิความร้อนนะ ที่ตั้งไว้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น ช่อง เห็นไฟ AC นะ ไฟ AC สำหรับไว้เสียบใช้อะไรเล่นครับผม ไฟ AC ที่ออกมาจาก ตัว inverter ตัวนี้นะผมเดี๋ยวเรา มาชมภายในครับผมแต่ ก่อนที่จะชมภายในนี้เนี่ยผมขอบอกว่ามันไม่เรียบร้อยนะ <laughs> งานแต่ว่างานทำเองนะงานใช้เอง มันไม่เรียบร้อยไม่สวยงามแต่ใช้งานได้ครับผมขอใช้งานได้ไม่ไหม้ก็เป็นพอครับผม จะ ไวริ่งสายไม่สวยไปหน่อย คือมันสวยสุดผมแล้วแหละทำได้ที่นี้เท่านี้แหละ เดี๋ยว ฝามันปิดแข็งเดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยวจะให้ชมภายในนะผมไม่สวยนะครับผมนี่ภายในครับผม ก็ จะเป็นแบบนี้ภายใน ตัวนี้หัว วัดอุณหภูมิ ตัวนี้นะ ผมแกะออกไปตอนแรกติดไว้แหละ เดี๋ยวค่อยติดใหม่ ส่วนตัวนี้นะ จุดสำหรับไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เข้านะผมอันนี้ก็ เป็น ส่วนของ ไฟ AC ครับผมยังไม่ได้ ทำการ ทำการติดตั้งครับผมอันนี้ แค่ ทำตู้ไว้ก่อน แล้วก็ ตัวไดโอตัวนี้นะที่ผสมไฟ ที่ไว้สำหรับผสมไฟบ้านนะ เป็น 5 ขาตัวนี้ 2ตัวนี้ก็จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะบวกลบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น LN ฝั่งนี้ L ฝั่งนี้ N นะหรือ ตรงไหนก็ได้นะ อันนี้เราก็จะออกมาเป็นไฟ DC นะครับผมไฟแรงสูงแล้วตรงนี้เป็น บวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ แล้วก็ผมก็จะมาเข้ากับ แคปตัวนี้นะ2ตัว 450 ไมโคร 1,000 ฟารัดนะครับผม แล้วก็มาเข้านี่เลยบวกลบของ ตัว inverter ไฮโวลต์ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมซื้อมาในมันเป็นสเปคของ 5 กิโลวัตต์นะครับผม 5 กิโลวัตต์ peak นะ แต่ ใช้งานจริง ก็ คนขายก็บอกว่า ใช้งานต่อเนื่องยาวได้ที่ประมาณ 3,500 วัตต์นะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ตรงตามสเปคหรือเปล่านะ เพราะว่ายังไม่มีการ ใช้งานตอนนี้แค่ประกอบไว้ก่อน ส่วนเบรกเกอร์นี้ก็เป็นพวกเบรกเกอร์ กันฟ้าเบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ AC ครับผม แล้วก็ชิโนทัมเมอร์ สำหรับ ต่อจาก ชุดนี้นะ inverter ตัวนี้ที่แปลงไฟออกมาแล้ว 210 โวลต์ก็ ไปเข้าชิโนทัมเมอร์ก่อนถึงจะไปเข้าไฟบ้านนะครับผม ก็ เบื้องต้นก็รีวิวแค่ประมาณนี้นะผม เพราะว่ายังไม่ได้ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะไป ประกอบใช้งานนะ อันนี้เราประกอบตู้ไว้ก่อน อันนี้มารีวิว ส่วนที่ทำไว้ก่อน ส่วนการใช้งานจริงจะ จะไหม้หรือจะยังไงก็คอยลุ้นกันอีกทีนึงครับผม อันนี้เป็นงาน DIY ทำเองนะ ก็ จะไปใช้ในบ้านสวนตัวเองนะครับผม ก็ ตัวนี้ก็เป็นแคป 450 ก็หมดนี่นะผม ราคา ภายในตู้นี้ที่ เรามาประกอบใช้เองนะ ราคา ถ้าจำไม่ผิดเพี้ยนนะก็ ราคา ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ 2,000 2,700 2,800 นี่แหละ ครับผม แล้วก็คาปาตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละไม่ถึง100นะ ตัวไดโอดบิดตัวนี้ก็100นิดๆซิงก์ก็100นิดๆนะผม พวกนี้ก็เบเกอร์พวกนี้ก็ บางตัวก็ไม่ถึง100 100กว่าบาทนะแต่เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยน ชิโนทัมเมอร์ตัวนี้นะเป็นของดีๆหน่อย กันไฟเกิน จะได้ปลอดภัยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรานะ อันนี้ผมซื้อมาถูก100กว่าบาทเอง ดูแล้ว มันก้องแก้งไปน่าจะไม่ work ครับผม ส่วนพัดลมพวกนี้พัดลม DC ก็ไอ้ DC มีแค่ตัวเดียวดิตัวนี้ DC 12 โวลต์เป็น DC ที่ต่อมาจากนี้ แผงตัวนี้มันมี ช่องสำหรับต่อพัดลมระบายอยู่แล้วนะ ส่วนนี้ผม ใช้เป็น AC หมดเลยพัดลม AC 4 ตัวครับผม โดยรวมแล้วก็ตู้นี้ก็ หมดไป 3,000 4,000 ก็สัก 4,000 นิดๆนะประมาณนั้นนะ โอเคครับผมวันนี้ก็รีวิวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลอง ไปใช้งานจริงดีกว่า แต่ก็อีก หลายเดือนนะ กว่าจะใช้งานได้จริง รอหาซื้อแผงโซลาร์เซลล์มือสองครับผม เดี๋ยว ตอน เข้าระบบใช้งานจริงเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึง